ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเศรษฐี Bitkub นะฮะนั่นก็คือเกม Dice Kingdom นั่นเองนะฮะผมตอนนี้มีอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมว่าการเล่นของเขาการ earn ของเขานี่จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้แล้วกันเนาะมาครับผมอันแรกเลยนะครับผมที่น่าสนใจในเกมตัวนี้นะนั่นก็คือการถอนเงินของเขาเนี่ยผมตอนนี้เขาได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วนะอย่างผมยกตัวอย่างให้ดูนะผมมีอยู่366เหรียญใช่ไหมผมต้องการที่จะถอนใช่ไหมก็กดไป กดโอนเหรียญ ปุ๊บแล้วก็กดสลับ366ปกติเราจะต้องได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับผมหักไป25ก็เหลือเท่าไหร่341ใช่ปะแต่ตอนนี้เราเหลือแค่158แล้วนะครับผมก็คือเขาเนี่ยทำการหักค่าธรรมเนียม ไปด้วย25เหรียญแล้วก็ถ้าใครไม่มีเจ้าตัวดอยเซอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะหักก็คือแบบ จะถอนได้แค่ 50% เท่านั้นก็คือถอนได้แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับผมก็คือเหมือนกับการที่เรา เล่นแล้วเราก็เอาเหรียญกลับไปคืนที่ตัวเกมอย่างเงี้ยเนาะเหมือนกับแบบว่าเขาพยายามจะเรียกเหรียญคืนจากผู้เล่นนะฮะผมที่เป็นสายฟรีกันนะส่วนสายเติมเนี่ยก็ต้องเติมตัวละครนะผมก็คือประมาณ30กับนะฮะผมประมาณกี่บาทอ่ะ 4,000 กว่าบาทมั้งประมาณนั้นนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับตามราคาเหรียญกัปด้วยนะฮะผมว่าราคาอยู่เท่าไหร่นะนี่ก็เป็นเดทเข้ามาใหม่อันแรกเลยนะครับผมอีกอันนึงเลย ก็คือวิธีการเล่นนะฮะ ตอนนี้เริ่มมีเจ้าตัวด่าน 50K เข้ามาแล้วเนี่ยผมก็เล่นได้เฉพาะสายฟรีเท่านั้นนะต้องมีดอยเซอร์เราถึงสามารถเล่นได้นะครับผมแล้วเราก็เล่นได้แค่10กับ20เท่านั้นเนาะแล้วก็ถ้าสมมติผมเนี่ยเล่นเจ้าตัว10กับ20ใช่ไหมโดยใช้เจ้าตัวตั๋วตัวนี้เนี่ยถ้าผมเล่นแล้วผมได้ที่2หรือที่3เนี่ยจะไม่ได้เหรียญ K กลับมาเลยนะฮะ คือเขาไม่ได้ให้เหรียญกลับมาแล้วนะปกติเขาจะให้เหรียญกลับมาใช่แบบให้ได้กำไรนิดนึงอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเขาไม่ให้เลยนะฮะเราต้องได้ที่1เท่านั้นนะฮะคือแบบโอ้ my god เนี่ยหนักเอาเรื่องนะครับผม <laughs> นี่หนักเอาเรื่องนะหนักเอาเรื่องนะ จากรายได้วันละประมาณ100 200ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณวันละ50วันละ30บาทแล้วนี่ฮะ ก็ถือได้ว่ากดดันเอาเรื่องเลยนะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมถ้าเราใช้ตั๋วจนหมดแล้วนะฮะแล้วเราใช้ในส่วนของเจ้าตัวเหรียญเคเงินเนี่ยในการเล่นนะครับผมคือถ้าผมเล่นเจ้าตัว 10K ใช่ไหมถ้าผมได้ที่3เนี่ยผมไม่ได้เหรียญอะไรกลับมาเลยได้ 0K เท่านั้นแต่ถ้าผมได้ที่2เนี่ยผมจะได้กลับมาแค่ 8K นะฮะ แต่ถ้าผมได้ที่1เนี่ยผมจะได้กลับมาอยู่ที่ 15K นะครับผมก็คือได้กำไรมา5เหรียญเท่านั้นนะฮะ ก็เหมือนกับแบบว่าถ้าเราได้ที่2เนี่ยก็ขาดทุนนิดหน่อยนะถ้าเราได้ที่1เนี่ยก็ได้กำไรนิดนึงนะอะไรทำนองนั้นนะฮะก็สายฟรีที่ฝันว่าอยากจะมีดอยเซอร์นะครับผมก็คือแบบบางคนอาจจะมีความคิดนะผมที่แบบว่าเอ้ยพี่ผมอยากจะเล่นไปเรื่อยแล้วก็เก็บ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 แล้วก็มาซื้อดอยเซอร์จะได้ถอนแบบ เต็มๆเลยอย่างเงี้ยผมคิดว่าอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะผมแล้วก็ใช้ความสามารถพอสมควรนะฮะที่แบบจะสามารถได้ดอยเซอร์กลับมานะเพราะดอยเซอร์มันราคา 30K อะฮะ ก็ต้องใช้ความสามารถในการเล่นใช้ดวงแล้วก็ใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับผม หลายคนอาจจะลืมไปแล้วครับผมว่าตัวเกมมาเล่นกันยังไงเนาะผมก็จะเล่นให้ดู1ตาแล้วกันนะ เล่นไปในส่วนของ 20K เลยแล้วกันนะฮะกดจับคู่ไปเอาละครับผมพร้อมลุยกันแล้วนะโอ้โหเราได้การ์ดแบ่งเงินมาอย่างเยอะนะฮะเราก็ได้ที่1ด้วย ที่1ด้วยอ้าว ได้ของขวัญมาแล้วนะฮะ ผมจะชอบเล่นเป็นสายตามหลังนะก็คือผมจะใช้ดวงนั่นแหละฮะก็คือสายมูเตลูนั่นแหละ <laughs> ก็คือให้คนอื่นไปตกแบบสมมติคนอื่นไปตกเบอร์8อย่างนี้ใช่ไหมฮะเขาก็จะได้แบบได้ตังอย่างเงี้ยพอคนอื่นเขาไปตกปุ๊บมันก็จะขึ้นคูณตังให้นะฮะก็คือแบบขึ้นคูณ2ให้อะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะไปตกที่เดิมเราก็จะได้คูณ2ในตอนนั้นมานะฮะ โอ้ยเดี๋ยวเราแบ่งตังมาละนิดหน่อย ดีเลยเนี่ย ก็จะได้ทั้งหมด7 turn นะฮะ การ์ดเนี่ยก็จะได้ทุกๆ2 turn น่าจะได้การ์ดแจกมานะเราก็ผ่านจุดเริ่มต้นก็ได้แจกการ์ดมา อันนี้เล่นหุ้นนะก็คือทายคู่คี่ว่าจะออกคู่หรือออกคี่ก็ออกคี่นะครับผมก็ได้คูณ2ไปนะ ว้าว เรามีการ์ดแบ่งเงิน ใช้ดีกว่านะครับผม
แต่งงาน
จะได้ชิ่งนำเบอร์2ไปหน่อย ต้องเว้นระยะห่างนิดนึง
ตาฉันแล้ว
นะตาเราละเราขอได้เบอร์9ไม่ก็เบอร์10ไม่ก็เบอร์12ไปเลย เบอร์9 โอ้โหได้ที่ดินก็ยังดีครับผมได้ที่ดิน
3
ขอให้สีแดงมาตกของเรา <laughs> ได้5โอ้โหได้4นะฮะ ก็อย่างฮะก็จะใช้แบบหลักการการลุ้นดวงซะมากกว่าเนาะ <laughs> มีแต่แบบหลักการลุ้นดวงนั้นเลยอ่ะ แทบไม่ค่อยต้องใช้ฝีมือเท่าไหร่นะอาจจะใช้ความคิดในการ จัดสรรแบ่งส่วนในการใช้การ์ดซะมากกว่านะฮะตรงนั้นเนาะแล้วพวกดอยเซอร์เนี่ยจะมีการ์ดแปลกๆด้วยนะฮะการ์ดที่แบบความสามารถโหดๆอย่างเงี้ยเนาะ ดีอะอยากเล่นบ้างนะฮะ แต่สายฟรีอย่างเราหัวกลมอย่างเรานี่ก็จะได้ น้อยหน่อย ได้การ์ดมีแค่3ใบเท่านั้นนะฮะ จะไม่ได้การ์ดแปลกๆมาเนาะ
ใช้การ์ดแบ่งงาน
อุ้ยเขานำเราไปแล้วฮะตอนนี้ ชิบหายแล้ว เทิร์นตาเราแล้วเราเป็นที่1ด้วย คิดหนักเลย
ตาฉันแล้ว
ขอให้ได้ 6 6มาดิโอ้โหก็ยังดีนะครับผมได้คูณ2อยู่ เน่ เนิกว่าตาได้6ซะแล้ว ผมต้องใช้การ์ดใดทั้งสิ้นนะฮะเราปล่อยเลยเพราะว่า ผมไม่ชัวร์ว่าคนนี้จะมีการ์ดเจ้าตัวแบ่งไหมแต่เมื่อกี้เขาไม่แบ่งนะแสดงว่าเขาอาจจะไม่มีก็ได้ แต่คนเนี้ยเขาได้การ์ดใหม่มาละไม่รู้ว่าเป็นการ์ดแบ่งเงินจากเราหรือเปล่า อุ๊ยนี่ได้การ์ดเพิ่มอีกแล้วนะครับผม เฮ้ย
5
แต่รอเขาแข่งแย่งกันก่อนนะเราขอลอยตัวก่อนเพราะตอนนี้เราลอยตัวอยู่นะ
ได้แต้มเบิ้ล6
ว้าว เขาได้ของขวัญจากเรานะฮะโอ้โหหักตังเราไปเยอะเลยเนี่ย
ตาฉันแล้ว
5ก็ได้นะ5ก็ดีนะโอ้โห ตกเสียเงินคูณ2ด้วยนะฮะ
ใช้การ์ดช่วยจ่าย
เฮ้ยอ้าวเขาช่วยเราครับผม
ใช้การ์ดช่วยจ่าย
อุ้ยเขาช่วยเราอีกแล้วอุ้ย
ใช้การ์ดช่วยจ่าย
อ้าวอุ้ย
ใช้การ์ดช่วยจ่าย
อะไรครับเนี่ยอ้าวอุ้ย <laughs> เขาฆ่ากันเองหมดทุกคน <laughs> วิ่งเขาช่วยผมวะเนี่ยทั้งสองคนขอบคุณมากนะครับผมทั้งสองคน <laughs> เกิดเหตุการณ์ช็อกโลกขึ้นมานะอ้าว เราหักลำไหมเรา <laughs> เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด <laughs> ไอการเพิ่มตังเนี่ยคือเพิ่ม 50% นะครับผมก็สามารถเพิ่มไปทั้ง ตังที่เป็นแบบลบแล้วก็ตังที่แบบบวกให้กับเราก็ได้เหมือนกันนะครับผมมีเทคนิคหลายเทคนิคนะ
5
<laughs> เพื่อนรักทำเรียนโหด <laughs> เอา โอเคตาเราละ อีกแค่กี่ turn
ตาฉันแล้ว
อีก2 turn เหรอขอได้8นะ8อ้าว
รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม
โอ้ โห เนี่ยผมชอบมีดวงตกพวกไอ้เสียตังค์เนี่ยบ่อยมากเลยผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
อย่าแกล้งฉันเลย
อ่ะเรารอการ์ดเรารอแบ่งเงินจากเขาดีกว่านะ ได้7ไหม อู้ได้10อู้หรือเสียตังค์ครับผม ปล่อย มีบอกมีการช่วยจ่ายนะ โอ้ no ไม่มีใช่ไหม
ใช้การ์ดช่วยจ่าย
โอ้มีจริงๆด้วย
ไม่นะ6
อุ้ยได้เท่าไหร่เนี่ย
รับเงินเดือน
อ้าวตกเสียตังค์เหมือนกันเหรอ
รับการ์ดเพิ่ม
<laughs>
อย่าเอาเงินฉันไป
โอเคตาเราแล้วนี่ เราต้องไปตกที่ double 12หรอไม่ก็7อ่ะ
9
เออตกเล่นหุ้นก็ยังดีนะฮะ เล่นหุ้นนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะเหมือนทายอ่ะทายถูกใครขี้ โอ้โห
11
เรียบร้อยฮะ 200,000 เลยสิฮะอย่างนี้ น้ำตาจะไหลวะ
ไม่นะ Lucky 2
เอ้ยมีคนตกบ้านเรา ว้าว เดี๋ยวมีคนตกบ้านเราดีเลยตกบ้านเราอีกไหม
Lucky 2
ไม่ตกนะฮะ เอ้าทำไมเขาไม่ได้คูณนะ แต่ที่แผนที่เขาบอกว่าคูณ4นะ ทำไมอ่ะ เอ้ยเกมน่าจะบั๊กนะครับผมเพราะปกติถ้ามันเป็นตัวเลขคูณตรงเนี้ยถ้ามันตกมันจะได้คูณนะ
10
อุ้ยไปตกไกลเลยทีนี้ รูเรต โอ้ย แย่อีกแล้ว แย่อีกแล้ว สถานการณ์แย่อีกแล้ว 490,000 โอ้ my god ตก6หรือตก9หน่อย6หรือ 9เขาแซงเราแล้วครับผมตัวนี้แน่นอนเลยได้ของขวัญอย่างนี้
4 6 Lucky
นั่นไงครับผม นั่นไงครับผม
8
ตกของขวัญเหรออุ้ย ไปที่2นะฮะ น่าจบดูที่2อุตส่าห์มีการ์ดรออ่ะ เขาไม่ตกได้ตังค์กันเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ที่3เลย <laughs> สุดท้ายก็แพ้ไปที่เรียบร้อยนะฮะผม ก็นี่นะผมถ้าเราเล่นใช้ตั๋วนะก็จะได้ที่2ที่3เนี่ยก็จะไม่ได้ตังค์เลยนะฮะที่1นี่ก็จะได้นะก็ยากนะเอาจริงยากนะ กว่าเราจะแบบไต่ขึ้นไปได้แต่ละอันนะผมยากนะผมว่ายากนะอ่ะคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจกับผมอีกด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ